สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับผมเสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับ ก่อนอื่นผมขอตามเคยนะครับผมขอฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆเวลาผมลงนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะ มีพระหลวงพ่อพัฒน์มานำเสนออีกแล้วนะครับผม นี่นะครับอยู่ด้านหน้านะครับผม นี่นะครับ พอดีวัดได้เปิดแล้วนะพอดีได้ไปวัด แล้วได้ไปเจอนะครับนี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับหน้าตัก5นิ้วนะครับเป็นพระบูชานะครับนี่ครับอยู่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าตัก5นิ้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเขียนว่าปุยกาโมนะครับแล้วก็เลขโค้ดครับ199ครับนี่นะครับ นี่นะครับ ข้างในจะโป่งนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนหรือเปล่าเขียนชอช้าง นี่นะครับมันจะมีสองเนื้อนะครับจะเป็นเนื้อสีออกสีทอง อีกสีนึงครับจะเป็นสีทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ องค์นี้เป็น ของวัดนะครับผมวัดจัดสร้างนะครับ ออกจากตู้วัดตรงกุฏิหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับอยู่ใต้ศาลา100 ปีนะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงพ่อเองนะครับ นี่นะครับ อยู่หน้าตู้หลวงพ่อเลยนะครับ ข้างกับกุฏิหลวงพ่อนะครับอันนี้ผมไปเอามาให้ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือทัก ไลน์ผมมาก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าตัก5นิ้วนะครับพระบูชา คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ